Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล
เห็นว่าช่วงเนี้ยมีแบบหมอมาพูดกันไม่ตรงกันถึงเรื่องของผลไม้ว่าสรุปแล้วการกินผลไม้อ่ะ มันดีหรือไม่ดีกับสุขภาพโดยเฉพาะในคนที่ลดน้ำหนักแล้วก็ในคนที่เป็นเบาหวานเพราะว่ามันก็มีกลุ่มนึงที่บอกว่าผลไม้เนี่ยไม่ดีมีน้ำตาลฟรุกโตสอีกกลุ่มนึงก็บอกว่าผลไม้เนี่ยดีกินไปเถอะต้องบอกเลยนะคะว่าหมอก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรเลยนะคะแต่ว่าหมอก็จะรวบรวมข้อมูลต่างๆจากงานวิจัยมาเล่าให้ฟังละกันนะคะว่าเรื่องมันเป็นยังไงแล้วก็จะฟันธงให้นะคะว่าสำหรับในความเห็นของหมอเนี่ยมองว่ายังไงนะคะ
ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ไทยประกันชีวิต
สวัสดีค่ะคุณกำลังอยู่กับหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนากุลและ Single Being Podcast ที่อยากให้คุณสนุกและก็มีความสุขทุกๆครั้งที่ฟังค่ะ รวมถึงครั้งนี้ด้วยนะคะที่หมอจะมาเล่าถึงเรื่องราวที่จริงๆแล้วจะว่าเป็นเรื่องเก่าเก่าเรื่องใหม่ก็ใหม่นะมันเป็นเรื่องที่แบบมันมีประเด็นพูดถึงมาเรื่อยๆเป็นระยะระยะในอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็คือล่าสุดเนี่ยเรื่องมันมีอยู่ว่านะพอเราบอกว่าเรื่องมันมีอยู่ว่าเนี่ย <laughs> มันจะเหมือนมีเรื่องเมามันไม่มีเรื่องเมาอะไรค่ะเรื่องมันมีอยู่ว่า มีเพื่อนของหมอคนนึงเนี่ยที่เขาเป็นหมออยู่ที่โรงพยาบาลอื่นนะคะแล้วเขาก็ไลน์มาบอกว่าเฮ้ยแกคือแบบพี่ที่โรงพยาบาลเนี่ยแบบชอบฟัง Single Being มากเลยหมอก็ดีใจนะคะแล้วเขาก็บอกว่าพี่เขาฝากคำถามมานิดนึงเขาเห็นว่าช่วงเนี้ยมีแบบหมอมาพูดกันไม่ตรงกันถึงเรื่องของผลไม้ว่าสรุปแล้วการกินผลไม้อ่ะ มันดีหรือไม่ดีกับสุขภาพโดยเฉพาะในคนที่ลดน้ำหนักแล้วก็ในคนที่เป็นเบาหวานเพราะว่ามันก็มีกลุ่มนึงที่บอกว่าผลไม้เนี่ยไม่ดีมีน้ำตาลฟรุกโตสอีกกลุ่มนึงก็บอกว่าผลไม้เนี่ยดีกินไปเถอะเขาก็บอกว่า ช่วยออกความเห็นได้ไหมนะคะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าหมอก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรเลยนะคะแต่ว่าหมอก็จะ รวบรวมข้อมูลต่างๆจากงานวิจัยมาเล่าให้ฟังละกันนะคะว่าเรื่องมันเป็นยังไงแล้วก็จะฟันธงให้นะคะว่าสำหรับในความเห็นของหมอเนี่ยมองว่ายังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่าประเด็นมันมาจากการที่คือทุกวันนี้โรคอ้วนมันก็เป็นปัญหาใช่ไหมคะ เราก็พูดกันบ่อยว่าปัญหาคนอ้วนในปัจจุบันน่ะมันมาจากน้ำตาลนะคะเราก็พูดกันบ่อยว่าควรจะเลี่ยงน้ำตาลทีนี้ไอ้ผลไม้นี่มันก็เป็นแหล่งของน้ำตาลไม่ว่าจะเป็นกลูโคสฟรุกโตสนะคะโดยเฉพาะฟรุกโตสเนี่ยถ้าบางคนที่อ่านมาเยอะๆก็จะเข้าใจว่าฟรุกโตสเนี่ยมันเหมือนกับจะเป็นศัตรูของสุขภาพนะเหมือนจะไม่ดีเหมือนจะทำให้เกิดความเสี่ยงโรคอ้วนลงพุงหรือเปล่านะคะในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีบางการศึกษาก็บอกว่าเอ๊ะแต่ผลไม้ซึ่งมีฟรุกโตสเนี่ยกลับมีประโยชน์ในเรื่องของการลดน้ำหนัก ทีเนี้ยมันก็เลยเหมือนเป็น complex relationship นะเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนะซึ่งเดี๋ยววันนี้หมอจะมาคลายความซับซ้อนให้ฟังค่ะ ต้องเข้าใจก่อนว่าที่หมอมักจะเล่าเกี่ยวกับโรคอ้วนบ่อยครั้งเนี่ยเพราะว่ามันเป็นปัญหาที่เรียกว่าเป็น global health crisis นะเป็นปัญหาระดับโลกเลยเพราะว่าไม่ว่าจะในเด็กหรือว่าในวัยรุ่นหรือว่าในคนวัยกลางคนหรือผู้สูงอายุก็ตามเนี่ยมันมีคนที่เป็นโรคอ้วนเนี่ยโดยเฉพาะอ้วนลงพุงเพิ่มมากขึ้นนะคะ พอมันเป็นเยอะๆเนี่ยก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคต่างๆที่มาด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันหลอดเลือดหัวใจนะคะแล้วจริงๆโรคอ้วนเนี่ยมันก็เป็นโรคที่มันป้องกันได้มันช่วยกันให้ความรู้ช่วยกันแนะนำให้กำลังใจกันและกันในการลดน้ำหนักได้ป้องกันได้นะคะอย่างในประเด็นเนี้ยต้องเข้าใจว่าผลไม้เนี่ยตามธรรมชาติเนี่ยมันมีน้ำตาลใช่ไหมคะ แต่ว่ามันกลับมีเขาเรียกว่าเป็น paradox คือเอ๊ะทำไมผลไม้มีน้ำตาลแต่ว่าหลายงานวิจัยกลับพบว่าผลไม้เนี่ยช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักก็ต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้น้ำตาลที่มีในผลไม้โดยเฉพาะฟรุกโตสเนี่ยนะคะน้ำตาลฟรุกโตสเนี่ยเราอาจจะพูดง่ายๆว่ามี2รูปแบบแบบนึงคือฟรุกโตสในอุตสาหกรรมที่มาในอุตสาหกรรมอาหารนะคะมันก็จะเป็น high fructose corn syrup ซึ่งพวกนี้เราก็จะเจอในไหนก็จะเจอในพวกเครื่องดื่มรสหวานนะคะในพวกขนมหวานขนมขบเคี้ยวนะคะอาหารใดๆที่อุตสาหกรรมอาหารใช้เนี่ยมักจะเป็นตัว high fructose corn syrup เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ้ high fructose corn syrup เนี่ยมันให้รสหวานได้ดีในราคาที่ถูกนะคะเลยเป็นอะไรที่เขาใช้กันนะแต่ว่าในผลไม้เนี่ยมันเป็น natural fructose เป็น fructose ตามธรรมชาติซึ่งมันไม่ได้มาแค่น้ำตาลแต่มันมากับเส้นใยอาหารวิตามินเกลือแร่ สารไฟโตเคมีคอลที่มีประโยชน์ต่างๆนะคะดังนั้นเนี่ยพอมันมากับสิ่งเหล่านี้เวลาเราทานผลไม้เข้าไปเนี่ยการดูดซึมของน้ำตาลที่เข้าสู่กระแสเลือดน่ะมันจะไม่ได้เร็วนะคะเท่ากับการกินพวก high fructose corn syrup จากอาหารที่เป็นอาหารจากอุตสาหกรรมซึ่งการที่น้ำตาลมันไม่ขึ้นปูดปาดเนี่ยมันก็ดีกับสุขภาพกว่าในแง่ของเรื่องการกระตุ้นฮอร์โมนอินซูลินในเรื่องของการทำให้ไขมันสะสมในร่างกายดังนั้นเนี่ยก็ต้องเข้าใจเลยว่าประเด็นที่1คือฟรุกโตส ในผลไม้ ไม่เหมือนกับฟรุกโตสใน High Fructose Corn Syrup ซึ่งอยู่ในพวกน้ำหวาน ขนมหวานทั้งหลายนะคะอันที่1อันที่2ถ้าเรามาดูเจาะลงไปเลยเนี่ยว่าเอ๊ะแล้วไอ้ที่บอกว่าทำไมผลไม้มันทานแล้วดีกับการลดน้ำหนักเนี่ยมันมีงานวิจัยสนับสนุนหรอมันมีค่ะคือมันก็มีทั้งการเก็บสถิติในกลุ่มคนจำนวนมากสังเกตเป็น observational study เป็นงานวิจัยแบบสังเกตการก็พบว่าคนที่มีพฤติกรรมการกินผักผลไม้เนี่ยมากเนี่ย ก็จะสัมพันธ์กับความเสี่ยงต่อโรคต่างๆที่น้อยกว่านะคะไม่ว่าจะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ หรือว่าโรคมะเร็งนะคะ หรือว่าโรคในกลุ่มของที่เกี่ยวข้องกับ NCD นะคะ โรคไม่ติดต่อเรื้อรังรวมถึงอ้วนลงพุงด้วย จากงานวิจัยเชิงสถิติเนี่ยเขาก็ลงไปหาสาเหตุว่าทำไม เขาก็พบว่าผลไม้เนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่า anti obesity effect หรือว่า effect ที่ช่วยในเรื่องของการลดความอ้วน หรือว่าช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักเนี่ย โดยหนึ่งก็คือว่ากินผลไม้แล้วเนี่ยมันจะช่วยให้เราอิ่มท้องนานนะคะ เพราะว่าตัวไฟเบอร์ในผลไม้เนี่ยมันก็จะไปทำให้เกิด viscous gel ในลำไส้เล็ก ซึ่งมันช่วยทำให้การบีบตัวของกระเพาะอาหารเนี่ยหรือ gastric emptying time เนี่ยมัน delay มันก็เลยส่งผลให้เราเนี่ยอิ่มได้นานขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้แคลอรี่โดยรวมที่เราบริโภคเนี่ยลดลงนะ ถ้าเราเป็นคนที่ทานผลไม้ นอกจากนี้นะ มันก็ยังจะไป ช่วยทำให้สมดุลของประชากรแบคทีเรียในลำไส้ใหญ่เราอะดีขึ้นนะคะ มันไปลดเจ้าแบคทีเรียพวก Firmicutes นะ ซึ่งพวกนี้เป็นแบคทีเรียชวนอ้วน มันทำให้แบคทีเรียในลำไส้ใหญ่ของเราเนี่ย shaping ไปในทางที่ดีขึ้นกับสุขภาพและการควบคุมน้ำหนักนะคะ นอกจากนี้เนี่ย phytochemical หรือว่าสารต่างๆที่สำคัญในผลไม้อย่างเช่นพวก resveratrol หรือ catechin พวกนี้ก็มีงานวิจัยในหลอดทดลองว่ามันช่วยในเรื่องของการลดการสะสมของไขมันลด adipogenesis นะคะ แล้วก็ผลไม้เองเนี่ยก็ยังมีส่วนในการช่วยต้านการอักเสบในระดับเซลล์นะคะ ซึ่งพวกนี้มันก็จะไปช่วยลดในเรื่องของการอ้วนลงพุงได้ อันนี้เป็นในเรื่องของว่า เอ๊ะ ทำไมมันช่วยบ้าง แต่ถามว่ามันมีแต่งานวิจัยที่บอกว่ามันช่วยลดน้ำหนักเหรอ งานวิจัยบางงานมันก็บอกว่ากินผลไม้เพิ่มน้ำหนักมีไหม มีเหมือนกันนะ มันก็มีบางงานวิจัยเหมือนกันที่บอกว่า เอ๊ะ การกินผลไม้เยอะๆมันเพิ่มน้ำหนัก แต่ถ้าเราเจาะไปดูเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นประเภทงานวิจัยที่รวมเอาน้ำผลไม้เข้าไปด้วย โดยเฉพาะในเด็กนะ ถ้ามีการทานน้ำผลไม้เยอะเนี่ย อันเนี้ยอาจจะไปเกี่ยวกับเรื่องของการเพิ่มน้ำหนักได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพอเป็นน้ำผลไม้ใช่ไหมคะ ก็จะมีแต่น้ำตาลละ ถึงจะเป็นน้ำผลไม้ที่บอกว่าไม่ได้เติมน้ำตาล แต่มันก็มีน้ำตาลตามธรรมชาติ และพอเป็นน้ำผลไม้ปุ๊บ มันก็ไม่มีเส้นใยอาหารเหมือนกับผลไม้เป็นลูกๆ พอมันไม่มีเส้นใยอาหาร มันก็เลยสัมพันธ์กับเรื่องของการดูดซึมของระดับน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือด ที่ไม่ดีเท่ากับการกินผลไม้เป็นลูกๆ ดังนั้นต้องเข้าใจว่าพอเราพูดถึงผลไม้ หมอหมายถึงผลไม้ที่เป็นลูกจริงๆนะ ไม่ได้หมายถึงน้ำผลไม้นะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำผลไม้สกัดเย็นน้ำผลไม้กล่องหรืออะไรก็ตามเนี่ย กลุ่มเหล่านี้มันไม่มีเส้นใยอาหาร มันมีน้ำตาลแต่ไม่มีเส้นใยอาหาร ดังนั้นถ้าน้ำผลไม้เนี่ยไม่แนะนำ แต่ถ้าเป็นแบบปั่นที่ยังมีเส้นใยอาหารด้วยเนี่ยอันนี้ก็พอว่ากันได้ ซึ่งเดี๋ยวหมอจะมาเล่าให้ฟังอีกที อีกอันที่ไม่ค่อยแนะนำคือผลไม้กระป๋อง เพราะว่าพอเป็นผลไม้กระป๋องเนี่ยหลายๆครั้งมันก็จะต้องมีการเติมน้ำตาลเข้าไปเพื่อให้เทสมันดี เพื่อที่จะให้มันเก็บได้นาน ซึ่งตรงนี้เราก็จะไปได้สิ่งที่เรียกว่า added sugar หรือน้ำตาลที่เพิ่มเติมลงไป 3 ที่ไม่แนะนำคือพวกผลไม้แห้งนะคะ เพราะว่าพอเราเอาไปทำตากแห้งแล้วเนี่ยมันจะเกิดเรื่องของ energy dense ก็คือมันจะมีพลังงานที่สูงขึ้นต่อการกินในสัดส่วนที่เท่ากันนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นผลไม้แห้งเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะหวานนะคะ แล้วก็มีพลังงานสูงนะคะ อันนั้นก็แนะนำเป็นผลไม้สดจะดีกว่าถ้าสามารถทำได้ โดยหลักการแล้วนะคะ ผลไม้เนี่ยไม่ว่าคุณจะเบาหวานหรือว่า ลดความอ้วนเนี่ยทานได้ แต่มันมีหลักนิดนึงในการที่จะทานหนึ่งเลยก็คือต้องรู้จักคำที่เรียกว่า glycemic index นะคะ หรือว่าดัชนีน้ำตาล แล้วก็ glycemic load glycemic index เนี่ยก็คือการที่เขามาให้คะแนนอาหารแต่ละประเภทนะคะ เป็น1ถึง100นะคะ คะแนนต่ำสุด1สูงสุด100ว่ามันสามารถที่จะถูกย่อยเมื่อกินเข้าไปแล้วเนี่ยถูกย่อยแล้วก็เข้าไปสู่กระแสเลือดเราเนี่ยเร็วมากน้อยแค่ไหน ยิ่งคะแนนสูงก็คือดัชนีน้ำตาลสูงก็คือสามารถที่จะทำให้น้ำตาลในกระแสเลือดเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งอันเนี้ยไม่ดี เราควรจะต้องเลือกผลไม้ที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำหรือว่า glycemic index ต่ำ นอกจากนี้แล้วต้องดูที่ glycemic load ด้วย เพราะว่า glycemic load เนี่ยเป็นการที่เขาดูด้วยว่าไอ้ผลไม้นั้นๆเนี่ยมันมีปริมาณของคาร์โบไฮเดรตเนี่ยต่อ1 serving ต่อ1หน่วยบริโภคมากน้อยแค่ไหน ผลไม้บางอย่างอาจจะเหมือนมีค่าดัชนีน้ำตาลสูง เช่นแตงโม แต่เวลาเรากินแตงโมจริงๆใน1ชิ้นเนี่ยเราได้ตัวคาร์โบไฮเดรตไปไม่เยอะเพราะมันเป็นน้ำซะเยอะ glycemic load ของมันก็เลยต่ำ ดังนั้นการที่เราจะเลือกกินผลไม้เนี่ยให้ดู glycemic index แล้วก็ glycemic load ให้เลือกประเภทที่มี glycemic index ต่ำ glycemic load ต่ำ ปัจจุบันฐานข้อมูลของไทยสามารถที่จะลอง Google ได้ว่าผลไม้แล้วก็ค่าดัชนีน้ำตาลนะคะ คุณก็จะเห็นว่ามีอะไรบ้าง หลักๆทั่วไปก็จริงๆก็น่าจะพอเดากันได้เนาะ กลุ่มพวกเบอร์รี่ กลุ่มพวกแอปเปิล กลุ่มพวกฝรั่ง พวกนี้ก็จะทานได้นะคะ โอเค ทีนี้มาที่2 คือพอเรารู้แล้วว่าเราต้องเลือกผลไม้ที่มี glycemic index ต่ำ glycemic load ต่ำ 2 เราต้องดูปริมาณที่เรารับประทาน ก็คือถึงแม้ว่าผลไม้เนี่ยมันจะดี แต่ถ้าเกิดว่าเราทานเยอะเกินไปมันก็ไม่ดีได้นะคะ เพราะว่ายังไงเนี่ยสัดส่วน1หน่วยบริโภคเนี่ยมันก็ให้น้ำตาลให้คาร์โบไฮเดรต อย่างถ้าคนเป็นเบาหวานเนาะก็อาจจะต้องดู เอ๊ะ คาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่นะ 1หน่วยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือให้คาร์โบไฮเดรต15 กรัมนะคะ พยายามที่จะทานค่อยๆเหมือนกับทีละมื้ออะค่ะ spread ไประหว่างวัน คืออย่าไปหนักแบบสมมติหมอบอกว่าโอเคผักผลไม้จะกินให้ดีกับสุขภาพควรจะกินให้ได้5กำมือต่อวัน โอ้โหกินเลยเช้าทีเดียว5กำมืออย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ เราควรจะค่อยๆเช้าเที่ยงส่วนหนึ่ง เย็นส่วนหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ ค่อยๆทาน สัดส่วนถามว่าทานประมาณไหนนะคะ1หน่วยบริโภคเนี่ยถ้าสมมติเป็นผลไม้ขนาดเล็กเช่นแบบกีวีฟรุตก็อาจจะประมาณเหมือน2ลูกนะหรือสตรอเบอรี่7ลูกอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยนะคะก็คือ1 portion 1หน่วยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผลไม้ขนาดกลางเช่นแอปเปิลก็คือ1ลูก แต่ถ้าผลไม้ขนาดใหญ่ เช่นแบบเมลอนก็อาจจะ1 slice slice หนึ่งประมาณ5เซนติเมตรนะคะทีนี้มีคนถามว่าแล้วทุเรียนล่ะคะควรจะประมาณเท่าไหร่ดีคะทุเรียนนี่สอบตกไปแล้วตั้งแต่ข้อแรกนะคะก็คือมีค่าดัชนีน้ำตาลสูงนะคะไม่แนะนำนะคะทีนี้ข้อ1ละข้อ2ละเราไปที่ข้อที่3ก็คือ ควรกินผลไม้เป็นลูกๆนะคะ ถ้าคั้นเป็นน้ำเนี่ยไม่แนะนำอยู่แล้วแต่ถ้าปั่นเนี่ยก็ได้แต่ว่าปั่นก็ต้องระวังเพราะว่าพอปั่นปุ๊บเนี่ยเรามีแนวโน้มที่เราจะใส่เข้าไปเยอะใช่ไหมคะอาจจะเกิน1 portion ใส่เข้าไปเยอะปุ๊บปริมาณ carb ก็จะเยอะปริมาณน้ำตาลก็จะเยอะถึงแม้ว่าจะไม่เติม added sugar เข้าไปเลยไม่เติมน้ำเชื่อมเลยแต่มันก็จะเยอะอยู่ดีเพราะคุณใส่เข้าไปหลายลูกอย่างง่ายๆเลยแบรนด์ผลไม้ปั่นที่กำลังนิยมกันเนี่ยนะคะขออนุญาตไม่บอกแบรนด์ละกันแต่หมอก็เห็นไปเข้าห้างทีไรก็เห็นคนไปต่อแถวตลอดเลยนะเป็นแบรนด์ผลไม้ปั่นชื่อดังมาจากต่างประเทศนะ <laughs> ก็ไปดูในเว็บไซต์ Official ของเขานั่นแหละว่าอ่ะอย่างน้ำผลไม้ปั่นของเขาบางสูตรเนี้ยมันมีปริมาณน้ำตาลหรือว่า carb แค่ไหนนะอย่างสูตรแบบที่มันขึ้นชื่อเลยว่าแบบเป็นสูตรผอมอ่ะนะชื่อที่แปลภาษาไทยว่าสูตรผอมเนี่ยโอ้โหเข้าไปดูแล้ว ถ้าเกิดว่า original size นะคะไซส์มาตรฐานเนี่ยให้พลังงาน285กิโลแคลอรี่เป็น carb ซะ53กรัมเป็นน้ำตาล33กรัมค่ะต่อแก้วนะคะ และถ้าเกิดว่าเอาแบบเมนูฮิตเหมือนกันนะ cookie and cream เงี้ยนะคะซึ่งอันเนี้ย1แก้วมาตรฐานเนี่ยให้พลังงาน740กิโลแคลอรี่นะเป็น carb 116กรัมเป็นน้ำตาล69กรัมค่ะโอ้โหบอกว่าอันนี้ก็คือถึงแม้จะบอกว่ากินน้ำผลไม้ปั่นหรือผลไม้สดปั่นหรืออะไรก็ตามเนี่ย อันนี้ก็น้ำตาลเยอะเกินไปจริงๆนะคะแล้วก็ข้อ4นะคะก็คือ variety is the key นะคะก็คือทานผลไม้เนี่ยก็ต้องทานให้หลากหลายไม่ใช่ฉันรักจะทานแอปเปิลฉันทานแอปเปิลทุกวันเลยไม่ทานอย่างอื่นคือจริงๆแล้วกฎข้อใหญ่เลยของการทานอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยก็คือความหลากหลายนะคะมันคงไม่ต่างกับการลงทุนมั้งที่เราควรจะลงทุนให้หลากหลายการกินผลไม้หรือการกินอาหารเพื่อสุขภาพก็ควรกินให้หลากหลายเพื่อให้เราเนี่ยได้สารอาหารต่างๆเนี่ยครบนะคะแล้วก็เราไม่หนักไปทางใดทางหนึ่งอันนี้บอกว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่สมดุลแล้วก็ยั่งยืนที่สุด ดังนั้นนะคะวันนี้ก็คิดว่าหมอได้สรุปให้ฟังแล้วแหละในประเด็นเรื่องของผลไม้ไม่ว่าจะเรื่องของคนที่อยากจะลดน้ำหนักคนที่อยากจะควบคุมเบาหวานแต่ว่าอีกนิดนึงสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานนะหมอแนะนำว่าแต่ละคนน่ะมันมีเงื่อนไขของร่างกายของการตอบสนองร่างกายไม่เหมือนกันการกินยาไม่เหมือนกันไปคุยกับคุณหมอที่รักษาคุณอยู่ที่เป็นคุณหมอประจำตัวของคุณนั่นแหละอันนี้น่าดีที่สุดนะคะว่าจะกินอะไรได้บ้างไม่ได้บ้าง แล้วก็ทุกคนนะคะที่ฟังก็ลองไปหาความรู้เพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ glycemic index ดัชนีน้ำตาล glycemic load นะคะ เรื่องของหน่วยบริโภคของผลไม้นะคะ ถ้าเราเข้าใจเรื่องต่างๆเหล่านี้ได้ดีขึ้นน่ะ เราก็จะเลือกการรับประทานผลไม้ได้ดีขึ้น แล้วก็ไม่ได้ต้องกลัวนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบศูนย์ห้ามกินผลไม้ เรากินได้เพียงแต่ต้องกินแบบฉลาดเลือกนะคะ แล้วก็กินพอประมาณตามหลักการที่หมอได้เล่าให้ฟังในวันนี้ค่ะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าสิ่งที่หมอเล่าให้ฟังในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะคะ แล้วก็ถ้าคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนคุณก็แชร์ให้เขาด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับหมอและทีมงานด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณไทยประกันชีวิตค่ะ ขอบคุณที่ติดตามฟังกันจนจบเซสชั่นค่ะ สวัสดีค่ะ
Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดากานต์ รุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ไทยประกันชีวิต